สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พาวิลเลียมออกมาเดินอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ เพื่อแบบว่าบอนเนาะ บอนกับลูกชายพ่อแม่อะไรเงี้ย ก็เพิ่มความกระชับ สัมพันธ์ความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะไปเดินสวนเดซี่นุกนะคะ เดี๋ยวเรนจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ
หลังจากที่พวกลินเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่า อุ๊ย ทางมันขรุขระมากเลย ไม่เหมาะสำหรับที่จะเข็นรถเข็นเด็กเข้าอะไรเงี้ย เราเอารถเข็นอันนี้มามันก็ไม่เหมาะด้วยประมาณนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจแบบว่าเดินรอบๆ เดินอ้อมเอาประมาณนี้นะคะ เดินออกกำลังกายนะไกลมากเลยนะคะ นานมากเลยนะคะ แล้วพวกเราก็แวะดื่มน้ำที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ที่นี่ขายของด้วยนะคะ ดีต่อใจมาก
Mammals round it.
ฮะ นี่นะคะ พวกลินก็พักเบรกดื่มน้ำนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเดินไกลมาก นี่ค่ะก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นหนทางที่พวกเรากลับบ้านค่ะ คือคนละทางกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร้านอาหารร้านค้าเล็กๆนะคะ อยากจะบอกว่านี่ rose hip นะคะ ที่เขาไปสกัดทำ เครื่องสำอางนะคะ นี่ ลินก็เดินกลับแล้วนะคะ คือแบบว่าอากาศดีมากนะคะ สรุปไม่ได้เดินเข้าสวน ไม่ได้เดินเข้าสวนเลยอ่าเดซี่นุกนะคะ ไม่ได้เดินเข้านะคะ ก็เดินอ้อมค่ะ เดินอ้อมกลับบ้าน แค่นี้ก็เดินไกลมากนะคะ อยากจะบอกว่า ตอนอยู่ไทยไม่ได้มีไม่ได้อินเกี่ยว กับการเดินเลย เพราะว่าอยู่ไทยอากาศร้อน อากาศร้อนมากนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการเดินเนาะแต่ที่นี่คือแบบว่าอากาศดีแล้วก็เดินออกกำลังกายอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก่อนทำงานโรงแรมอะไรเงี้ย เคยสงสัยนะคะว่าทำไมต่างชาติเขาชอบเดินกันไกลๆอะไรเงี้ยไม่เหนื่อยหรออะไรเงี้ย อันนี้เข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศแบบว่าบรรยากาศดีนะอยู่อยู่ต่าง อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมันอากาศต่างกันอะไรเงี้ยนะคะ เหมาะสำหรับการเดินมากกว่าอยู่ไทยเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ปังๆรวยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าดอกเดซี่หรือเปล่านะคะ สวยมากเป็นสีม่วง เป็นสีม่วง สวยมาก มีน้องผึ้งด้วย อันนี้สวยมากเลย อันนี้ rosehip นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น Garden Center นะคะ ขายต้นไม้ดอกไม้เมล็ดพันธุ์อะไรอย่างงี้นะคะ เยอะมากนะคะ นี่ก็จะเป็นผับนะคะ ผับที่นี่ก็เหมือนแบบ แบบว่า อ่า เป็นร้านอาหาร ร้านขายเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งเด็กก็สามารถเข้าไปทานอาหารได้นะคะ นี่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นผับเหมือนกันนะคะ ผับที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะออกแนวร้านอาหารบวกบาร์นะคะ คนที่นี่เขาจะชอบมาดื่มที่ผับกันนะคะ แล้วก็พาครอบครัวมาทานข้าว พาเด็กมาได้ด้วยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เงียบสงบมาก คือสวยด้วย แล้วยิ่งแบบว่าช่วงสปริงนะคะ จะมีดอกไม้เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ สรุปลูกชายหลับแล้วค่ะ เหนื่อย